อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ การที่มีผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านก็เป็นห่วง ตอนนี้ท่านก็ได้สั่งการนะคะ ขยายสายด่วนค่ะ 1330 อีก 150 คู่สายนะคะ ส่งผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษา แล้วก็ขอพี่น้องประชาชนให้ดูแลตัวเองขั้นสูงสุดกันด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ท่านห่วงใยเรื่องราวของสถานการณ์โควิด-19 ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ฝากเตือนมานะคะ เตือนพี่น้องประชาชนดูแลตัวเองขั้นสูงสุดนะคะ อย่ากาดตกท่านว่าอย่างนี้ กำชับไปที่กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บอกว่าให้เร่งดำเนินการอย่างดีที่สุด เพื่อที่จะให้ผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างทั่วถึง ไม่ให้เกิดการตกค้างนะคะ ล่าสุดนี้พี่เอิ้นคะ สปสช.เนี่ยเขาขยายเพิ่มแล้วนะ คู่สาย 1330 เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าโทรไม่ติด คู่สายไม่พอต่างๆ เรื่องของ 1330 ตอนนี้เพิ่มอีก 150 คู่สายแล้วนะคะ รวมทั้งสิ้นทั้งหมดคือ 3,000 คู่สาย แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือการติดต่อผ่าน LINE นะคะ LINE @NHSO นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปกรอกข้อมูล แล้วก็คอยให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับภายใน 6 ชั่วโมง คุณผู้ฟังคะ ทั้งนี้เพื่อให้เพียงพอต่อการรองรับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะส่งต่อผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป นอกจากนี้ค่ะ มีการกำชับให้เตรียมพร้อมโรงพยาบาล เตรียมพร้อมจำนวนเตียงให้เพียงพอรองรับสถานการณ์ พร้อมให้บริการนะคะ การจัดการระบบการรักษาทั้ง HI หรือว่า CI เนี่ยให้เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลด้วย ที่สำคัญขอความร่วมมือนะ พี่น้องประชาชนทุกคนลดความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อให้ได้มากที่สุด ตามที่กระทรวงสาธารณสุขแจ้งเตือนภัยโควิดระดับ 4 อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ แนะนำงดไปสถานที่เสี่ยง งดการรวมกลุ่มสังสรรค์ เน้นทำงานที่บ้าน ชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่ถ้าไม่จำเป็น ทุกจังหวัดทั่วประเทศปฏิบัติตามคำแนะนำและมาตรการอย่างเคร่งครัด ซึ่งจะสามารถควบคุมป้องกันแล้วก็ชะลอการระบาดของโรคลงได้นั่นเองค่ะ